เด็กๆหลายคนเดินเข้ามาหาคุณยายแล้วบอกว่าหนูฝันเห็นคุณยายทุกคืนเลย เราก็อดที่จะยิ้มไม่ได้ละค่ะเพราะเด็กๆฝันเห็นแอนิเมชันแม่ชีน้อยกับบทเพลงในอัลบั้มชมสวนของเราเพราะนี่คือเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่เราฝังลงไปในหัวใจของเด็กๆค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
พาเด็กๆในครอบครัวของเรามาร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของคอนเสิร์ตเพลงวันวานในบ้านหลังนี้และพบกับแอนิเมชันที่จะเปิดใหม่ในวันที่ 30 กันยายนที่เมืองทองธานีติดตามพวกเราได้ใน 25 ปีของเสถียรธรรมสถานนะคะคุณเป็นหนึ่งในการร่วมสร้างสาวิกาสิกขาลัยมหาวิทยาลัยธรรมะเพื่อเยียวยาสังคมค่ะขออนุโมทนานะคะธรรมะสวัสดีค่ะ
ร่วมธรรมสวัสดีโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ